สลับมาทีนี้น้องแป้งนี่จะมาหาหนุ่มดามใจ
เฮ้ย ใช่
เหมาะ
ดีเหมือนกันเนาะ
ดีดีดีแล้วเราจะเอาใครมาเป็นคู่แข่งเนาะ
อย่างนั้นเนี่ย ขอสมัครด้วยคนได้ปะ
เอางี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจ๊กับพี่พุดเดิ้ลออกไปรอน้องแป้งข้างนอกดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวมานะ
ช่วงนี้ได้ขอฟิตหน้าดูใช่ไหมแอบออกกำลังกายอยู่เรื่อยเลยนะ
ขอสมัครด้วยคนนะนะ
จะดีเหรอ
ดีดิ
เออตามใจ เดี๋ยวไปรอน้องเขาก่อนแล้วกันนะ
แต่ก็ทำไม่ได้ตัดใจไม่ได้สักที มันทำไม่ได้ตัดใจไม่ได้สักครั้ง
แป้ง
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
แป้งคืองี้นะคือเขาอะเป็นแฟนคลับของตัวเองล่ะแล้วก็เขาอะชอบความคิดของตัวเองมากวันนี้เขาก็เลยลองแต่งตัวแบบตัวเองดูอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคป่ะ
แล้วดูสินั่งเทียบกันแล้วได้ที่ไหนอ่ะอันนี้คิกขุปัญญาอ่อนอันนี้คิกขุน่ารักสวยหวานตามวัย เข้าใจไหมคือเราต้องรู้ตัวเองไงไม่แต่วันนี้นะแป้งพี่มีเรื่องคุยกับแป้งเยอะแยะมากจริงๆเอาแบบว่าเด็ดๆเลยนะมีคนอยากจะรู้แล้วก็เป็นอะไรที่แบบข้องใจมากๆเลยอยากจะรู้ว่าตอนนี้ความรักของน้องแป้งเป็นยังไงบ้างคะคือตัดใจได้หรือยัง
ช่วงหน้าแป้งออนจิราพบกับหนุ่มที่มาสมัครดามหัวใจ
ย้ำข่าวไปเลยทำเหมือนอยู่ที่กองอ่ะ
โดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง
ยังไงล่ะกินยังไงล่ะ
แล้วผมก็ต้องกินต่อเขา
และเซอร์ไพรส์จากอดีตคนรู้ใจ
พี่พุดเดิ้ล
ฮะ
เป็นอะไรนี่ทำไมมานั่งจ้องหน้าแบบนี้อ่ะ
จอย ทำไมวันนี้จอยสวยมากเลยอะ เฮ้ยจริงๆจอยผิวจอยนะดูมันเนียนเนียนหุยนุ่มมากด้วยอะเดี๋ยว หุย หอมด้วยอะจอยจอยมีเคล็ดลับอะไรอะจอยบอกพี่มั่งนะพี่ได้สวยเหมือนแป้งกับจอยบ้าง
ได้ก็ที่จอยมีผิวสวยดูเนียนนุ่มแบบนี้ละก็เพราะว่าจอยมีเคล็ดลับ
อะไรอะ
นี่ไงนี่
สวัสดีค่ะ วันนี้จนก็รับหน้าที่มาเอาใจสาวๆที่รักสวยรักงามกันค่ะ เพราะว่าวันนี้จนมีเคล็ดลับเพิ่มเสน่ห์สำหรับสาวมั่นใจมาฝากกันรับรองว่าได้เคล็ดลับนี้ไปนะคะ หนุ่มๆต้องเหลียวมามองกันแน่นอนค่ะ สาวสวยคนแรกของเราค่ะ มีเคล็ดลับในการเพิ่มเสน่ห์แล้วก็ดูแลผิวพรรณยังไงบ้างคะ
ค่ะส่วนมากนะคะก็จะอยู่ในห้องแอร์ก็จะเลือกใช้ ครีมบำรุงผิวนะคะ ที่ทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ ยิ่งมีกลิ่นหอมเนี่ยก็จะทำให้เรามีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
ก็หลังอาบน้ำนะคะ ก็จะมีทาโลชั่นเลือกที่ซึมซาบผิวได้เร็วนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้ามีกลิ่นด้วยก็จะดีมากเลยค่ะ ก็จะเพิ่มความมั่นใจให้ขึ้นค่ะ
ปกติก็จะใช้โลชั่นนะคะทาผิวหลังอาบน้ำส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่มีกลิ่นหอมนิดนึง เพื่อว่าแบบว่าเวลาออกแดดหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้ไม่ค่อยมีกลิ่นตัว
แหมสาวๆแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีเคล็ดลับเพิ่มเสน่ห์แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่สำหรับเจนแล้วเคล็ดลับเพิ่มเสน่ห์ของเจนก็คือการดูแลผิวค่ะเจนก็จะเลือกใช้โลชั่นบำรุงผิวที่ทำให้ผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัส ที่สำคัญต้องมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ก็เป็นการเพิ่มเสน่ห์และก็ความมั่นใจให้กับเจนได้มากทีเดียวเลยละค่ะ แค่นี้นะคะ ใครๆก็อยากเข้ามาอยู่ใกล้ๆเจนแล้วละค่ะ
ข้องใจมากๆเลยอยากจะรู้ว่าตอนนี้ความรักของน้องแป้งเป็นยังไงบ้างคะ คือตัดใจได้หรือยัง
ค่ะ ตัดใจ ตัดใจตัดทำไมคะก็ ถ้าตัดใจก็ตายสิคะ
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้ตัดใจตัวเองแต่ว่าตัดใจจากคนอื่นได้เรียบร้อย
คนไหนอะคะก็ยังมีใจให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องให้เพื่อน
แต่ว่าน้องเขาก็น่าจะตัดใจได้แล้วนะ ดูสวยน่ารักขนาดนี้และที่สำคัญวันนี้ค่ะน้องแป้ง
ค่ะ
มีหนุ่มๆนะคะ อาสามาดามหัวใจน้องแป้งหลายคนเลยทีเดียว พร้อมไหมคะสำหรับหนุ่มๆวันนี้
ขอเป็นแก่ๆได้ไหม
โอ้ ไม่อยากบอกให้แก่แล้ว
สัก50ได้ไหมคะ
อันนั้น
แก่ไปสัก30ไหวไหม
อ๋อพอได้
ประมาณ30นะ
เอางี้ดีกว่าเราไปคุยเรื่องราวของน้องแป้งในบ้านกันดีกว่า
ยาว
ดีไหม
ไปเร็วเร็วเร็ว
ค่ะน้องแป้ง
ค่ะเลยแต่ละคนที่มาวันนี้นะพี่รับรองค่ะว่าจะต้องตรงสเปคแป้งแน่ๆเลย
จริงเหรอคะแป้งไม่ชอบคนสำอางไม่ชอบคนเรื่องมากชอบคนง่ายๆสบายๆยังไงก็ได้
วันนี้เราก็มีมาให้เลือกเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ใช่อยากให้ใครมาบ้างไหมคะมีใจไหมมีไหม
ไม่มีค่ะ ก็กะจะมาหาเอาที่นี่แหละค่ะ
แป้งไม่ผิดหวังแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นจัดให้สำหรับคนแรกเลยนะคะคนนี้เขาเป็นหนุ่มมาดเซอร์โสดด้วยพอเขารู้ว่าน้องแป้งเนี่ยจะมาหาคนดามหัวใจนะเขาก็รีบสมัครมาเลย เขาบอกมาเลยว่าไม่ขออะไรมาก ขอแค่น้องแป้งให้โอกาสอีกสักครั้ง
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า พับ
ไม่ต้องเดาเลย ไม่ต้องเดาเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาพร้อมที่จะพบกับน้องแป้งแล้ว
เราไม่ทำอะไรในตู้เย็นนะคะ
แป้งแป้งแป้ง
อะไร ที่ ครั้ง อะไรที่เพลอไป ยกโทษได้ไหม คนดี
อันนี้ผู้สมัครคนแรกค่ะน้องแป้งพอจะรับไว้พิจารณาไหมคะ
ใครเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ พี่เนี่ยรักแป้งอยู่นะครับ
พี่อะไรพี่อะไรพี่คือใครเนี่ย
พี่ไงครับ
ริอะไร
ก็ริอะมารักแป้งไงครับ คือจริงๆเนี่ยพี่อยากจะขอโอกาสแป้งอีกสักครั้งนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย พี่อยากทำตัวขี้หึงไปบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ตัวพี่เลย
โอ้โห นี่ทำ research ข้อมูลมาดีมาก
เขาบอกว่า น้องแป้งเนี่ยเป็นสาวห้าวจริงหรือเปล่า
ไม่ได้
ก็คือก็ไม่ใช่สาวหวานนะคะ
เออดี
เป็นแบบเวลามีความรักเวลาบอกรักนี่เขาจะแบบเป็นยังไงคะไม่หวานแล้วมันจะยังไง
ก็
อันนี้รู้ อันนี้รู้
รู้ค่ะ
อันนี้รู้ครับ
ตอบว่าไงคะ
คือตอนนั้นสมัยนั้นที่เรา
รู้จริงเขาพี่เคยบอกรักนะพี่เคยบอกรัก
เวลาเขาบอกรักผมเนี่ย
ค่ะยังไงคะ
เขาบอกยังไงรู้
ยังไงสมมติอันนี้เป็นพี่ริอาจ
เขาบอกว่า เขารักพี่ฤทธิ์นะ
อย่างนี้เหรอ
จำไม่ได้แล้วค่ะ
ทำเป็นจำไม่ได้นะทำเป็นจำไม่ได้
มันนานมาแล้ว
เห็นหน้ากากแล้วกลัว
พี่ก็กลัวเหมือนกัน มาเอาเบอร์2มาให้น้องเลือกหน่อย
เบอร์2นี้นะเขาบอกว่าเขาเป็นคนสนิทของแป้ง
ใครมีใครมาสนิทกับเราอีก
ใจนะ เป็นเพื่อนสนิทและที่สำคัญเลยนะ เคยตกเป็นข่าวมือที่3กับแป้งด้วย
โอ้โห
อยากรู้ไหมว่าใคร พอจะนึกออก
มีไม่ค่อยคงมีไม่กี่คนหรอกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเจอเขาเลยนะคะ ขอเชิญพบกับหมายเลข2ค่ะ โอ้โห
เพื่อน
ฉันรักแกว่ะ แล้วก็แกก็จ่ายตังค์ด้วย
โอ้ย
เป็นยังไงคะคนนี้ทำไมป้องรีบไปขนาดนั้นล่ะคะ
เดี๋ยวจะห้ามใจไม่ไหวครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องแป้งสำหรับหมายเลข2ของเรา
คนนี้ขี้งกไปนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวนี้มาเขามาทำเผาแป้งนะไม่ใช่เผาผม
ก็ยังแบบเวลาอยู่ที่กองเงี้ยแป้งแบบจะซื้อสับปะรดพี่ป้องก็จะแบบเอ้ยเอาแคนตาลูปด้วยแป้งจ่ายให้ด้วยนะ
เฮ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนทำแบบนี้อ่ะ
คุณตกเป็นข่าวว่าเป็นมือที่3นี่มันยังไง จริงหรือเปล่า
คุณนาย
อะไรนะคะ
มันก็เป็นเรื่องขำๆมากกว่าครับหลังๆนี่เวลาไปไหนถ่ายรูปเป็นคำอย่างนี้เลยนะทำท่าสิอย่างนี้ครับ
มือที่3
ไม่ใช่ ขอสาม
ไม่นี่มีเรื่องข้องใจเกี่ยวกับเรื่องส้มตำปลาร้า
ยังไง
มันยังไงคะ
มันเหมือนเป็นเทรนด์นิยมของนางเอกไทยหรือเปล่าว่าทุกคนต้องกินส้มตำปลาร้า
พี่จอยทานไหมคะ
ชอบมาก
เห็นไหมฮะ
เห็นไหม
นางเอกไทยต้องกินทุกคนแล้วคือเขา เรียกว่าบาง
สนใจหน่อยสนใจแขกรับเชิญหน่อย
น้ำลายไหล
น้ำลายไหล ไอ้บ้าใจเป็นปลาร้าน้ำลายไหล
โอ้ยอย่าทำให้เกียรติได้ไหมออกอากาศอยู่นะ
ก็คงเป็นปกติที่เขาทานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางที นัดกอง8 โมงไงก็มาตั้งแต่8 โมงคือส้มตำแบบกินเป็นมื้อเช้ากลางวันเย็นดึกคือบางทีกินส้มตำทั้งวันนะครับ
อ้าวคุณป้องไหนๆคุณก็แบบว่าเอาของโปรดมาให้น้องแป้งแล้วยังไงช่วยป้อนนิดนึงดีกว่า
โอ้ยไม่เอา
ย้ำข่าวไปเลยทำเหมือนอยู่ที่กองอ่ะ กินเหมือนอยู่ที่กอง โอ้โหเหม็นปลาร้าและเหม็นปากแม่ง มาละเลยโอเคนะครับ
มันน่ากินอยู่นะ
มีสองหนุ่มแล้วแต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งหนุ่มค่ะแป้ง คนนี้นะเป็นหนุ่มเซอร์นะคะ แล้วเขาก็ แอบปลื้มแป้ง ไม่ใช่แค่ปลื้มธรรมดานะคะ ตอนนี้นี่เขาตกเป็นข่าวด้วยกันด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว ใครวะ
อยากเจอแล้วใช่ไหม
อยากเจอ
ถ้าอยากเจอนะคะ ขอเชิญพบกับหมายเลข3ค่ะ
อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจ ดวงนี้จะคอยให้ความรัก ดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน
กินส้มตำอ่ะ
เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน
อันนี้มาแรงแซงโค้งจริง
เดี๋ยว พี่คุณตรงนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
ไม่ส่งผมให้สัมภาษณ์ให้ก่อน
แล้วไหนอะคะ
ถามผมก่อนว่าจะให้หรือเปล่า
ไม่ดูนี่ดูเหมาะสมเหมือนกันเนาะ
น่ารักนะ
อะไรกัน
เอาทำไมอ่ะเขาดูน่ารักอ่ะเขาดูใสกว่า
เหมาะสมกันนะ
เมื่อกี้น้องแป้งบอกว่าชอบแบบโซโซ แต่นี่ดูแบบว่า ลักษณะหวานหวานนะ
ก็แบบว่าเซอร์ไพรส์ไงคะ เซอร์ไพรส์ว่ามีข่าวน้องบี้ส่ง SMS หวานๆหาแป้งนี่จริงหรือเปล่า
เมื่อไร
คือว่าโกน
ส่ง SMS
ค่ะ
จริงครับ
อุ้ย ส่งว่าไงส่งว่าไงครับ
ก็วันนั้นแป้งเขาจะรับปริญญา
ค่ะ
เลยส่งมาแสดงความยินดี congratulation เฉย
แล้วแป้งทราบหรือเปล่าว่าน้องเขาแอบปลื้ม
ค่ะก็ไม่ทราบอะค่ะ ก็เห็น SMS เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อยู่ดีก็ลงไทยรัฐเลย ก็งงเลย
น้องบี้ค่ะยังไงรบกวนฉันนั่งที่นั่นก่อนนะคะ
ไม่ผมเตรียมของมาด้วย เดี๋ยวขอไปเอาแป๊บนึง
น้องโทรเลยมา
อะไรนะอะไรนักหนา
ผมแอบสืบรู้มาว่าแป้งเนี่ยชอบกินขนมขบเคี้ยว
นี่ มีรูปด้วย
เล่นเป๊ะมากแป้งนี่ทุกอย่างเป็นรูปแป้งหมดเลย
ใช่ฮะ ขนมเนี่ยมันมีความพิเศษในตัวของมันเอง
ยังไงคะ
มันกินคนเดียวไม่ได้ฮะ
ยังไงคะ
กินกับผมก็ได้ครับไม่เกี่ยวเกี่ยวคนนี้เลยเกี่ยวผมนะ
คือมันต้องเป็นผมกินกับแป้งครับ
โอ้โห ช่วยโชว์การกินให้พี่ดูสักหนึ่ง
เวลากินนะครับ
ค่ะรู้สึกว่าท่าจะเนียนเหลือเกินนะพี่นะท่าเยอะจริง
เตรียมมาแล้วเตรียม
ทำกันบ้านมาดี
ยังไงต้องกินสองคน
ยังไงล่ะกินยังไงล่ะ
แล้วผมก็ต้องกินต่อเขา
คนนี้ก็มาแนวชอบเอาเลย
เอาเลยไหมล่ะ
ไม่กินเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวสรุปว่าพี่จะเลือกใครพี่จะเลือกใคร
แป้งเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสามหนุ่มที่เราเตรียมมาถูกใจใครเป็นพิเศษหรือยัง
อ๋อยังค่ะเดี๋ยวต้องฟังวิธีการคุยก่อนนะ
คุยนี่ไม่ห่วง
ครับ
พี่คุยอยู่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ครับ
พี่เนี่ยนะในฐานะที่แบบพี่อยากจะเป็นคนรอลุ้นยังไม่อยากจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวใครที่ได้รับเลือกจากน้องแป้งให้เป็นคนดามใจเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเจอพี่ในด่านสุดท้ายเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่เตรียมของก่อน
ไม่คิดขู่แล้วเหรอ
โอ๊ยพี่ลืมไป มาเจอกันนะคะน้องแป้งโชคดีนะคะทั้งสามคนเอ๊ะ
ไปละ
เอาละค่ะน้องแป้งค่ะ ถึงเวลาให้สามหนุ่มตอบคำถามแล้ว หนุ่มๆเนี่ยจะมีวิธีมาดามใจน้องแป้งยังไงคะ
นี่ขอตอบก่อนได้ป่ะ
แป้งให้ตอบก่อน
ก็เขายกซะขนาดนั้นก็ให้เขาตอบก่อน
คือที่ผ่านมาในอดีตนะครับ
เหนื่อยดิ
น้องแป้งเนี่ยที่เราไปกินข้าวกันครั้งแรกเนี่ย ผมจำได้แม่นเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าน้องแป้งกินเก่งมากนะครับเก่งมาก
โอ้โหนี่ research มาดีจริงๆ
ครั้งแรกนี่นะครับ พี่จำได้นะครับว่าน้องแป้งเนี่ยกินต้มยำกุ้งถึง4ถ้วยรวดเลยนะครับ
ฮะ ต้มยำกุ้ง4ถ้วย
ใช่ครับผมจริงไหมครับ
กินแก้เขินค่ะกินไปเรื่อยๆ
แล้วผมจำได้นะครับ ครั้งหนึ่งน้องแป้งก็ให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งเลยครับ ซึ่งผมยังไม่มีโอกาสได้ทำจนถึงทุกวันนี้นะครับน้องแป้งเนี่ยอยากจะให้ผมเนี่ยพาไปทานอาหารในสถานที่ที่โรแมนติกโรแมนติกนะครับ นี่ถ้าไม่เชื่อนะครับห้ามเถียงด้วย ผมมีข่าวมาบอก นี่ครับเขาบอกว่า เนี่ยพี่ริอาจเนี่ยไม่ใช่คนโรแมนติกเลย แป้งเคยคิดนะทำไมเนี่ยไม่พาแป้งเนี่ยไปทานอาหารดินเนอร์ใต้แสงเทียนบ้างเนี่ย
ก็เคยมีประสบการณ์ที่ว่าไปทานข้าวในที่ที่หนึ่งที่ปกติเขาไปกันเป็นคู่ แต่ว่าคุณพี่ลิอาจเนี่ยนะคะ ก็แบบยกพวกไปประมาณ 8-9 คน เราก็แบบเอ๊ยยังไง แล้วพอเก็บตังค์มาเนี่ยก็เก็บทุกคนไง แล้วรวมถึงของเราด้วย เก็บตังค์
ก็ดีแล้ว
อ๋อ ก็เลยอยากจะทานที่โรแมนติกกัน2 ต่อ 2บ้าง
เคยค่ะเคยอยาก
วันนี้พี่ริอาจจัดให้ครับ
ยังไงดีคะ
ยังไงอ่ะ
ขอบรรยากาศร้านโรแมนติกโรแมนติกหน่อยบรรยากาศสลัวสลัวนิดนึง เป็นเจ้าของร้านคุณเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วกัน
ไม่ฉันนะเป็นเด็กเสิร์ฟเลยเหรอ
ฝึกไว้ก่อนนะ ไปเอาน้ำสูตรพิเศษผมจัดให้น้องแป้งเลยครับ
ทำสูตร
ได้ค่ะท่าน
น้ำสูตรพิเศษผม
ค่ะท่านค่ะได้แล้วค่ะท่าน
ทานธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะครับ มันไม่ได้เข้าถึงจิตใจครับ
ค่ะ
เอาละครับผมขอหลอดพิเศษครับ
ได้ค่ะ นี่หลอดค่ะ โอ้โห เชิญค่ะ
ตอนหลอดให้มันยาวกว่านี้นิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
ยาวใจเราก็ไม่ใกล้กันสิจ๊ะ
มันดูดไม่ขึ้นอ่ะ
เหม็นปลาร้าที่เป๋เลย เอาละครับถือว่ามันผ่านไป ตอนนี้นะครับพี่ขอเพลงก่อนนะครับไปเปิดเพลงโรแมนติกโรแมนติกกับผมหน่อยครับ
ได้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบทเพลงค่ะที่พี่รีนะคะ เตรียมมอบให้น้องแป้งโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านก็จะร้องให้ฟังเองเลยนะคะ
ไม่เดี๋ยว
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง เดี๋ยวไม่ต้องค่ะอย่าร้องเองนะคะ
ไม่แย่งกันเลยเหรอครับข้าม
แย่มากอย่าเลยอย่า
ขอเตือนไว้ก่อนว่าแย่มาก
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาพอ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 
เปิดแล้วค่ะ
โทรศัพท์
เดี๋ยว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 เปลี่ยนใจแล้วครับ คือจริงๆแล้วเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่น้องแป้งชอบมากนะครับ พี่ก็เลยอยากจะสื่อความในใจของพี่ผ่านบทเพลงนี้โดยพี่จะร้องให้ฟังเองนะครับ
ได้ค่ะ
ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน
เป็นแค่ความลับ
เป็นแค่ความลับ ที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ ผิดที่เราไม่ยอมห้ามใจ ไม่จำเป็นต้องไปโทษใคร และผลสุดท้ายคนที่ต้องเจ็บคือฉันคนเดียว
เมื่อกี้ที่ซ้อมมา10 รอบนี่ได้แค่นี้
ได้แค่นี้
เป็นยังไงบ้างเพลงความลับเป็น
คะ
รู้สึกจะ เพี้ยนเพี้ยนแปลง
เพลงที่ไหน นี่เราตรงเป๊ะเลยนะ
ทำไมน้องแป้งถึงชอบเพลงนี้คะ
ชอบจังหวะชอบนักร้อง
ชอบเนื้อ
เพลงแล้วก็ชอบทำนองด้วย
น้องแป้งค่ะ จะยอม return พี่รีอาดไหมคะ
ยังไม่ทราบค่ะ เดี๋ยวขอคิดดูก่อน
แสดงว่ายังมีโอกาส
แต่เจว่าเลือกพี่ลีอาดเลยดีกว่า เพราะว่าเขาชอบพาไปทานอาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศโรแมนติกโรแมนติกเนี้ยเจชอบ
ไม่อย่าพึ่งนี่น้องแป้งค่ะยังมีอีกตั้งสองคนนะคะเขายังไม่ได้แบบว่าบอกวิธีการเลย
เอาโอเคโอเคโอเค
อ่ะงั้นเชิญกับแป้งก่อนนะคะ น้องแป้งค่ะสำหรับหนุ่มคนต่อไปจะอยากให้ใครตอบดีคะ
เอา อาวุโสเรียงมาก็แล้วกันค่ะ
เอา
ฮะ
พี่ป้อง
ได้ครับพี่ลิอ่านนี่คิดว่าเจ๋งแล้ววิธี
ใช่ครับ
ไม่ผมจะบอกให้ว่าเวลาผู้หญิงเนี่ยเพิ่งจะอกหักมาเนี่ย
ครับ
เราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่ปรึกษาให้ใช่ไหมครับ
ที่ร้านนี้เหรอ
จะแบบว่าเวลา hurt เวลาเดี๋ยวเป็นทำเป็นที่ปรึกษาเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องเนียนเข้าไปก่อน
แล้วตอนนั้นนี่แป้งเศร้ามากไหมคะที่น้ำเสียงฟังจากน้ำเสียงแล้ว
ก็เศร้ามากครับกินน้ำตาแทนข้าวหรือเปล่า
พี่ทำให้แป้งเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ประมาณนั้นแล้วค่ะ
จริงเหรอคะแป้งตอนนั้นแป้งกินน้ำตาแทนข้าวเลย
ใช่เอางี้เศร้าว่าโทรปรึกษาเพื่อนทุกคนไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับทุกคน
โอ้
ผมมีเมาส์ว่าคนนี้สนิทมากและแป้งก็ปรึกษาทุกเรื่อง
โอ้
ดูครับ
ไหน
ฮัลโหลแป้งสวัสดีจ้า เป็นไงบ้าง แต่วันนี้พี่ต้องขอเผานิดนึง เพราะว่าหนุ่มๆเขาขอร้องมาเยอะมากเลยอะอย่าโกรธกันนะ อาการอกหักของน้องแป้งเหรอคะก็ เป็นเอาหนักเหมือนกัน ถ้าเกิดอยู่กับวุ้นก็จะโทรหาวันหนึ่งประมาณแบบ เกิน5 รอบ <laughs> ช่วงนั้น แต่ก็ดีค่ะเราก็แบบคุยกับเขาได้ตลอดอะหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เป็นคนที่ต้องหาอะไรทำโดยเฉพาะถ้าอยู่บ้านคนเดียวก็จะดูหนังเกาหลีเป็นชุดเลย สามารถดูได้ตั้งแต่เย็นถึงเกือบเช้าอีกวันหนึ่งดูทั้งวันทั้งคืนจนหมดไปเลย แล้วจนแบบเผยแพร่กระแสเกาหลีมาให้พี่ๆด้วย แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรทำอยู่บ้านอ่ะเบื่อแป้งไปไหนดีแป้งก็ มาบ้านวุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบมานั่งเล่นด้วยกัน ไม่ได้ความจริงบางทีไม่ต้องคุยกันก็ได้ แต่ขอให้แบบ เขามีเพื่อนแล้วก็ อาจวุ้นอาจจะไม่ได้ให้คำปรึกษาอะไรเขามากมายนะคะ เพราะว่าของนี้น้องเขาต้องตัดสินใจเอง แต่ว่า แค่อยู่เป็นเพื่อนกันแค่นี้ก็หายเหงาแล้วค่ะแหมแป้งได้ข่าวว่าตอนนี้คนก็มาจีบเยอะมากเลยนะหนุ่มๆเนี่ยยังไงก็แบ่งพี่ๆสักคนหนึ่งแล้วกัน
ฟังกัน
พี่วุ้นนั่นแหละต้องแบ่งแป้ง
เป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะน้องแป้ง
ไม่ค่ะเป็นคนไม่คือมันไม่ชินกับการอยู่คนเดียวมากกว่า เพราะว่าตอนคบกับพี่ลิก็อยู่ด้วยกันเกือบทุกวันว่างก็เจอตลอดแล้วพอมาอยู่คนเดียวมันก็เลย งงๆไม่ชินมันก็เลย
เป็นคนขี้เหงาใช่ไหมคะ
เศร้าต้องเราต้องระบาย
ใช่
ระบายออกมาอย่างบางทีต้องตะโกนออกมาดังๆอ่ะมีโลกส่วนตัวก็เยอะครับทีก็คว้าขึ้นมา
น้องแป้งเหรอ
จริงเหรอเป็นงั้นจริงเหรอ
คือยังไง
นี่
เป็นยังไงไม่เข้าใจ
ก็แบบนั่งเฉยๆแบบเครียดเครียดเครียด อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อะไร ท่านี้เลยครับใช่เลยแล้ว คนนั่งกันเยอะเลยมีพี่สมัยนั่งแกก็อายุมากกัน
แกยังสาวอยู่
เป็นอะไร
ไปว่าแกกัน
งงๆใช่
ไม่ถ้าอย่างนั้นปองต้องลองแนะนำแล้วแหละว่าวิธีการที่แบบว่าทำให้ระบายได้ทำยังไงดี ควรจะทำยังไง
ตะโกนออกมาใช่ไหมครับ
ตะโกน
รักใครชอบใครหรือจะบอกรักพี่รักน้อง
แต่ก็แสดงว่าเคยทำ
หรือ
ไม่ได้ก็แล้วแต่จะพูดอะไรก็ได้บอกรักพี่จอยก็ได้รักพี่ป้องรัก ไม่เอาอีกรัก ได้หมดได้หมด
ก็ใช้วิธี
รักน้องนี้ก็ได้
ใช้สภาวะวิธีตะโกนเอาเวลาเราอยากจะระบายอะไรใช่ไหม
ใช่เขาเป็นคนแบบ
รักพี่
พี่จะเล่นกีฬาเหรอครับ
หลัง
คิดว่า
ให้น้องมี่ตะโกนบ้างดีกว่า ให้น้องมี่ตะโกนตอบพี่กิ๊ก
บอกพี่กิ๊กว่า
เฮ้ย
แต่ว่าเหลืออีกหนึ่งหนุ่มนี่เขาบอกว่านั่งเตรียมเก็บข้อมูลมาอย่างดีเลย
กลัวคนนี้ป่ะ
นั่งเงียบเลยนะ
นี่แบบว่าข้อมูลมากเลยอะ
ก็เวลาถ้าแป้งเครียดๆเนี่ย
นี่เข้าถึงตัวตลอด
แน่นอน
ผมก็สืบรู้มาว่า
ค่ะ
แป้งชอบช้อปปิ้ง
ปกติเวลาเจอกันตัวตัวไม่เห็นกล้าอย่างนี้เลย
น้องแป้งพยายามจะบอกอะไรหรือเปล่าคะ พยายามจะบอกว่าให้แบบว่ากล้าๆแบบนี้หรือเปล่า
เรื่องนั้นไม่คุยหลังฉาก
วันนี้ก็ SMS ทั้งวันนะ
มึงจะทำอะไรก็เกรงใจด้วย โอเคความก่อน
ผมว่าเอาคนที่ไม่เกี่ยว
ความก่อนความก่อน
ต่อ
ชอบช้อปปิ้ง
ก็ถ้าเกิดว่าอกหักมาเสียใจมาเงี้ยผมรู้เขาชอบช้อปปิ้งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โอ้อาสา take care พาไปช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งให้แบบว่าหาย
ช้อปปิ้งครับผมก็จะ
เศร้า
take care เขาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถือของให้แล้วแบบว่าหิวอะไรดูหนังก็จะซื้อป๊อปคอร์นมาให้มาอะไรเงี้ย
ทานหน่อยนะ
ขนม
ป้อนหน่อยป้อน
ป้อนอะไรอย่างงี้ฮะเดินเดินเหนื่อยอุ๊ยไม่ได้การแล้วเหนื่อยซับหน้าให้แล้วกันเอา
ใช่แล้ว
เยอะจังคนนี้
ยังไม่จบ ผมมีริงโทน
มีอีกเหรอ
มาให้แป้ง
มีอีกเหรอ
แต่งริงโทนให้แป้งนะครับ โทรก่อนโทรก่อนเสียงริงโทนมาแล้วนี่แหละนี่แหละ
มันดังออกมาข้างนอกเลยนะ
แป้งครับคุณแป้งครับพี่มีเรื่องอยากจะถามคุณแป้งครับ คือสมมุตินะครับสมมุติว่าบี้ชอบแป้ง ถ้าบี้จะขอเป็นแฟน แป้งจะว่าบี้ไหมครับ แป้งจะว่าไหมครับ แป้งจะว่าไหมครับ ถ้าบี้จะขอเป็นแฟนและคุณแป้งจะว่าไหมครับ ยอมบี้นะครับ
เออเว้ยเวลาที่
น่ารักจังเลยพี่ใจเย็นไม่ใช่เหรอไม่ใช่เอ้ามันก็ไม่ได้ดังให้ชัดเจนเหรอ
ของแป้งของแป้ง
ถึงขั้นต้องใส่แว่นดำอะครับ
ทำไมครับ
ไม่อยากเห็นภาพอะไรแบบนี้
ผมอยากจะถามหน่อยครับ น้องแป้งอาจจะไม่ว่าครับ แต่พี่ว่าครับ
เชื่อว่าตอนนี้ยังไงแป้งก็ต้องมีคนในใจแล้วล่ะว่าสามคนนี้ต้องมีหนึ่งคนที่ถูกใจแป้งแล้วก็ตรงสเปคแป้ง
เอาละค่ะน้องแป้งตอนนี้ถึงเวลาที่น้องแป้งจะต้องเลือกหนุ่มมาดามหัวใจแล้วค่ะ จะเลือกใครดีคะ
หยุดก่อนเบื่อจังเลยนางฟ้าจำแรงเนี่ย
อย่าเพิ่งเลือก เหนื่อยมากเลย
อ่ะทำเสียงปกติได้ไหม
อย่าเพิ่งเลือกก่อน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผู้สมัครค่ะน้องแป้งขาไม่ได้มีเพียงแค่สามหนุ่มนี้เท่านั้น
มีอีกเหรอ
มีสี่คนด้วยกันแป้งค่ะพี่ต้องขอโทษด้วยที่ต้องเก็บไว้เซอร์ไพรส์คนสุดท้าย เพราะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะมาให้แป้งเลือกจริงแต่ว่าใจไม่กล้าพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขอฝากภาพและเสียงมาแทนจะได้ไหม
ได้ค่ะ
งั้นรับไว้พิจารณาค่ะ
สวัสดีครับคุณแป้งครับ ผมเป็นผู้สมัครหมายเลข4ครับ <laughs> ก็เป็นไงบ้างจ้าน้องจ๋าแหม ก็น้องแป้งนะนิสัยไม่ดีนะทำพี่อกหักนะแหมแล้ววันหลังจะแปลคืน ก็อดีตมันก็เป็นเรื่องของอดีตนะเราก็ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดดีกว่านะครับแป้งก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่นะครับเขาก็มีความน่ารักในตัวของเขาเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง คิดอะไรก็ทำแบบนั้นเลยพูดตรงๆ ก็นี่เป็นเสน่ห์ของเขา แต่ว่าความไม่น่ารักของเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนดุครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ตัวก็จะโดนดุประจำก็โอกาส return นี่ไปถามผมไม่ได้ไปถามคุณแป้งดีกว่ามั้ง ยังรักเหมือนเดิมครับ ก็ยังเป็นห่วงเหมือนเดิมครับ ก็อยากจะฝากถึงแป้งนะครับ ว่าตอนนี้แป้งก็เริ่มใกล้จะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ก็เรื่องอะไรที่มันยังเป็นเด็กๆวัยรุ่นสนุกสนุกก็เพลาๆลงหน่อย แล้วก็ตั้งใจทำงานครับเพราะว่าเราต้องโฟกัสแล้วนะ ก็ดูแลตัวเองดีๆเป็นห่วง นะครับ ก็เดี๋ยวมีการ์ดฝากไปด้วยนะ
พระเอกมาก
ยังไงเนี่ย อ้าว ยังไงเนี่ยเสียดายค่ะเสียดาย return ไหมอ่ะ
แป้งไม่ได้แป้งต้อง return แล้วล่ะ
แป้งเสียดายอ่ะยังไงเนี่ย พี่ยังอยากได้เลยเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
อันนี้มันขึ้นอยู่กับแป้งแล้วล่ะ
อ่านการ์ดก่อนดีไหมเขาฝากการ์ดมา
Take care yourself ดีๆ นะ
อืม
จบ
รักรึกคำว่ารักรึกอะไร
ไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มี
จบ
อ๋อไม่จบจบแค่นี้มีอะไรจะฝากไปถึงพี่ริไหมล่ะ
ก็ ถ้าคนเรามันเป็นคู่กัน มันก็คงจะกลับมาคบกันนะคะ เราไม่รีบค่ะ ปล่อยมันไป ตาม เรื่อยๆแล้วกัน
อ๋อแสดงว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตอนาคตเราไม่รู้
เนาะเป็น
เรากลับมาที่เรื่องของปัจจุบันกันดีกว่า
รอนะเนี่ย
ถึงเวลาแล้วค่ะที่น้องแป้งจะต้องเลือกนะคะ ขอเชิญทั้งสามท่าน
ไม่มีสายสะพายด้วย
ถูกต้อง
สะพายเยอะมงกุฎฉันไหม
อันนี้นะคะเป็นสามหมายเลขนะคะ เป็นหนุ่มๆที่อาสาจะมาดามหัวใจน้องแป้งนะคะ น้องแป้งค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วค่ะ อันนี้เป็นคทานะคะ
พรีเซนเตอร์ไข้หวัดนก
เวลเวล
เดินได้เลยแป้งเดินสำรวจเลยเดินชี้เลย
เราอยากแลกให้คนนี้อยู่ต่อ
อ่า
เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณน้องบี้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ๆมีอะไรจะฝากถึง คุณผู้ชมไหมคะน้องบี้
ก็ฝากผลงานละครนะครับ เรื่องรอยอดีตแห่งรัก จะมาต่อจากเรื่องผู้พิทักษ์รักเธอนะครับ หลังข่าววันจันทร์ถึงพฤหัสครับผม
ช่องอะไรครับ
ช่อง 5 ครับ
เรามีหนึ่งข่าวดีมาบอกกันค่ะ นั่นก็คือจะมีโชว์ไอ้มดแดง 2006 นะคะ และรายการของเราค่ะจะแจกรางวัล 10 รางวัล รางวัลละ 2 ใบค่ะ
จากไหน
จากไทยประกันชีวิตสิแหมง่ายนิดเดียวสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตมาสเตอร์ทุกสาขา
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ 10 รางวัล รางวัลละ 2 ใบค่ะ
ครับผมแหมดีจังเลยมดแดงนี่รู้ไหมว่ามดแดงเป็นฮีโร่ของเราตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ไม่รู้เราจะพาธัญญาไปดูดีกว่า
โอ้ยแต่มันไม่ได้มีแค่นี้นะ มีดีกว่านี้อีก นี่คอนเสิร์ต Be More Hits นะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์29 กันยานี้นะครับ มีใครมาบ้างรู้ไหม
ใครอะ
ศิลปินชื่อดังเลย
พี่รู้
ใครครับ
บ้าง มีพี่เจเจตริน มีโมเดิร์นด็อก แล้วก็มีโจอี้บอย และก้านคอครับ
ไปชมได้เลยนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ วันที่ 29 กันยานี้ค่ะ
ครับผม
พลาดไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
อ่ะแต่วันนี้เนี่ยนะคะพี่ขออนุญาตเพราะวันนี้เนี่ยเป็น
ร้องไห้อยู่
รัก
ดีใจ
ร้องไห้อย่าเศร้าไปเลยเดี๋ยวเราไปปฏิบัติภารกิจสุดท้ายกันของหนุ่มดามใจแล้วก็น้องแป้ง ขอตัวก่อนได้ไหม
เชิญ
เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
สวัสดี